สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ Belonging Achievement ว้าว Hospitality Green Four of Chalice King of Wands Four of Pentacles Five of Wands Queen of Pentacles โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เอาเป็นว่าขอเป็น ไพ่เตือนก่อนละกันเนาะ เรื่องที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนคุณในตอนนี้นะคะ ก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็การปะทะ ให้ช่วงเนี้ยให้หลีกเลี่ยงการปะทะ คารม หรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบๆตัว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ คือมันมีแนวโน้มอะที่คุณจะมีปัญหากับคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว เพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย หรือว่ามีอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจ มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิด ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ ต้องการหรือวางแผนเอาไว้ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเครียดจนเกินไป บางทีคุณอาจจะต้องการความ perfect มากจนเกินไป บางทีอะ เรื่องบางเรื่องมัน มันไม่ต้อง perfect มากก็ได้ หรือว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราต้องรู้จัก โอนอ่อนผ่อนปรนนะคะ แล้วก็อย่าไปยึดติด อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสอะไรมาก พยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ได้หน่อย เพราะช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรอะไรมันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณอะรู้สึกหงุดหงิดง่าย รวมไปถึงคนใกล้ตัว ยิ่งถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอะคุณจะมีความรู้สึกว่าคนนู้นก็ทำไม่ได้ดั่งใจ คนนี้ก็ทำไม่ได้ดั่งใจ แบบใครอะไรทำอะไรก็ผิดหูผิดตาไปหมดอะอันเนี้ยให้ระมัดระวังแล้วคุณจะมีปากเสียงหรือว่ามีการทะเลาะกับคนอื่นได้ง่าย หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปได้ยินได้ฟังคนพูดถึงคุณในเชิงที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณหงุดหงิดหรือปี๊ดแตกง่ายทั้งๆที่เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่โอเค เป็นคนใจเย็นเป็นคนที่แบบว่าอะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ ฟังหูไว้หูหรือว่าทำหูทวนลมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ฟังเสียงนกเสียงกาแต่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มันสุ่มเสี่ยง เรียกว่าสุ่มเสี่ยงที่คุณจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายดูเหมือนคุณพร้อมลุยพร้อมสู้อะค่ะ ใครที่เป็นศัตรูกับฉันฉันพร้อมที่จะไฟนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางทีเนี่ย การพูดคุยกันการปรึกษาหารือกันแต่ว่าลดในเรื่องของอารมณ์ลงมาหน่อย ลดดีกรีอารมณ์ลงมาหน่อยก็คืออย่าขึ้นโทนเสียงที่มันสูงมากหรือว่าอย่าใช้เสียงดังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีอ่ะมันถ้าคุยกันเรื่องงานหรือว่ามีการขัดแย้งกันในเรื่องงานแต่ว่า ต่างคนต่าง มีจุดประสงค์ต่างมีเป้าหมายที่ดีอ่ะคืออยากให้งานออกมาดีแล้วคนนึงคิดอย่างนึง คนนึงคิดอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดแบบนึงแต่เพื่อนคุณคิดอีกแบบนึงแต่ต่างคนต่างคาดหวังว่ามันจะออกมาดีทั้งคู่ลองคุยกันคือจริงๆมันหาทางออกร่วมกันได้นะ มันหาทางออกร่วมกันได้นะคะแต่ว่าให้คุยกันดีๆอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า หงุดหงิดจนเกินเรื่องหรือว่ากลายเป็นทะเลาะกันจริงจังไปอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันถ้าควบคุมสติอารมณ์ได้ถ้าคุยกันแบบดีๆได้อย่างเงี้ยก็โอเคนะคะมันอาจจะมีแบบแนวทางหรือวิธีที่จะแบบ ลดแรงกระแทกลดปัญหาได้พยายามทำความเข้าอกเข้าใจพยายามนิ่งให้มากๆพยายามควบคุมอารมณ์ให้มากๆอย่าใจร้อนนะคะช่วงนี้พยายามนิ่งให้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง ทีนี้มาถึงเรื่องดีๆบ้างอันนี้เรื่องเตือนนะคะเรื่องเตือนผ่านไปแล้วเรื่องดีๆก็คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเรื่องของงานในเรื่องการงาน ดูสดใส ดูก้าวหน้าดูมีความ เติบโตนะคะบางคนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ อาจจะได้งานใหญ่ๆได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆได้โชว์ฝีมืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็บางคนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำอาชีพส่วนตัวค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างใครไม่ได้ขึ้นตรงกับใคร ดำเนินการเองธุรกิจของคุณมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณตั้งใจ ทีนี้ เรื่องงานเนี่ย เป็นไปได้ด้วยดีและการเงินของคุณก็มันก็ ดีตามผลงานไปด้วยนะคะโดยเฉพาะ เน้นคนที่ ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าอาชีพส่วนตัวเป็นหลักอ่ะ อันเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่า มันมีการเติบโตขึ้นมันมีความก้าวหน้าขึ้นมันมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ คุณจะเริ่มเห็นดอกเห็นผลเห็นกำไร เห็นตัวเงินเห็นเม็ดเงินมากขึ้น บางคนที่เริ่มที่จะแบบมีเงินเก็บ ก่อร่างสร้างตัวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นช่วงที่ คุณอาจจะกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บหรือว่าอาจจะตั้งใจบางคนอาจจะไม่ได้เพลิดเพลินหรอกแต่ว่ามีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากๆที่จะเก็บเงินแล้วคุณก็จะทำได้ด้วยนะคะคือเก็บเงินเพื่อที่จะได้เงินก้อนใหญ่คือคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่สักก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเหตุให้ที่ต้องจ่ายไปใช้ไปหามาได้ก็ต้องจ่ายไปแต่หลังจากเนี้ยช่วงเนี้ยก็คือมันจะเริ่มอยู่ตัวแล้วมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วคุณอยากเก็บเงินใช่ไหมคุณจะเริ่มเก็บได้นะคะไปจนถึงขั้นที่คุณพออกพอใจหรือว่า เริ่มมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงในด้านการเงินมากขึ้นด้วย แล้วก็ บางคนอาจจะได้รับสิ่งของของมีค่าหรือได้รับโอกาสอะไรดีๆบางอย่างนะคะ มันขึ้นในเรื่องของว่าการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรืออะไรที่เป็นของคุณมันก็จะมาเป็นของคุณอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณมันก็จะ ต้องมีเหตุให้ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไป บางคนเนี่ยคุณพยายามที่จะ อยากได้อาจจะบางคนอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะบางคนแบบอยากจะได้ที่ดินอยากจะได้ที่ดินที่หนึ่งอะ ทำยังไงมันก็ไม่ได้สักทีอย่าทำยังไงเจ้าของเขาก็ไม่ยอมขายคนอื่นมาขอซื้อเขาก็ไม่ยอมขายแต่พอถึงจังหวะนี้ถึงเวลานี้ที่ดินนี้มันจะต้องเป็นของคุณถ้ามันเป็นของคุณ ยังไงมันก็จะต้องได้ ยังไงมันจะต้องได้เป็น อยู่ๆเจ้าของที่เขาจะเกิดพิศวาสเกิดรู้สึกว่าโอเคอยากขายที่ดินอะไรเนี้ยให้กับคุณอาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่าที่คุณคิดไว้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังประมาณว่าของที่มันเป็นของคุณคุณจะได้มาอย่างง่ายๆแต่อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ มันอาจจะมีเหตุให้ต้องออกไปเพราะฉะนั้น ให้คิด แบบนี้ ให้ปรงให้ได้นะคะคุณจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบ เดือดเนื้อร้อนใจอะเวลาที่ถ้าจะต้องสูญเสียอะไรไปหรือถ้ามันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา ก็ให้คิดซะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นของเรามันก็จะได้มาแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็อาจจะต้องสูญเสียไปนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะผู้อ่านยังไม่ค่อยเห็นเรื่องของความสูญเสียแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการได้รับมามากกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะได้รับสิ่งของมีค่าหรือได้รับโอกาสก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ละคนไปนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ